สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมาลุย Eternal Road นะครับ เป็น Event Mission นะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มจาก Event Mission ของ Eternal Road Expert หนึ่ง ก่อนเลยนะครับ อ่าค่อยๆไล่ทำไปนะครับ ของรางวัลนะครับ อันนี้จะเป็นเล่น mission ไอ้นี่ อันแรกนะครับ ก็คือได้เพชรห้าร้อยนะครับ
一つずつ進めていきましょう。
หุ่น ยู ซี ที่เป็น Develop เท่านั้นนะครับ
千里の道も一歩から
ซึ่งจริงตรงนี้มันไม่ยากนะ
です。
เพราะว่ามันสามารถเอาคนขับนะครับ ระดับ ยู อาร์ ลงมาเล่นได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือทีมนะครับ ทีมแรกเนี่ยจะเป็นทีม damage ที่ใช้สู้กับตัวควีมันท่านะครับ แล้วก็ตีบิ๊กแซมต่อด้วยนะครับ อ่ะ ผมก็จะใช้ตัวจิกควักนะครับ คนขับเราใช้ ยู อาร์ ได้เลยนะ อันนี้ก็ใช้อิสกิไปเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น จี ทรี มาช่วยยิงนะครับ ช่วยยิงบิ๊กแซม ตัวแท้งสองตัวนะครับ ตัวแท้งสองตัวต้องมีตัวแท้งที่โดดรับสองครั้งได้ทีหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็เลดกันดั้มนะครับ ปกติเราให้ชูจิขับ คราวนี้เราใช้อาโมโร่ขับเลยนะ จะได้ damage แรงๆขึ้นนิดนึงนะครับ จะได้จบไวๆนะครับ แล้วก็ยานจะเป็นยานเสริมของภาคกันดั้มนะครับ ก็คือ buff ตัว damage ที่ควักนั่นเองนะครับ ส่วนทีมสองนะครับ อันนี้ใช้ damage เป็น Full Armor Double Zeta นะครับ ทีมสองเนี่ย ถ้าเกิดใครที่ปั้นชิกิร้อยมานะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ หรือจะเป็นตัว Ultimate Unit นะครับ อย่าง แคสวาว ก็ใช้ได้นะครับ หรือว่าใครปั้นตัว Ultimate Unit ตัวอื่นนะครับ อย่างตัว Zeta พี ที ก็เอามาช่วยได้นะครับ อ่ารวมถึงตัวกิจกรรมนะครับ อย่างไอ้นี่ก็ได้ โอเบออนนะครับ โอเบรอน โอเบรอน อ่า โอเบรอนก็ใช้ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น จี พี ศูนย์หนึ่ง ก็พอได้อยู่นะ นะครับ แต่ของผมไม่ได้ปั้นพวกนี้นะ ผมปั้น Full Armor Double Zeta ก็ใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาคนขับ ยู อาร์ มา เนื่องจากตัวนี้มันเป็นอาวุธ special นะครับ เราก็จำเป็นจะต้องใช้ debuff นี่นะครับ อ่า ตัว debuff คิวเบเล่ภาค Double Zeta นะครับ ที่มันจะมี Psycho Pressure นะ ก็คืออาวุธที่สาม สามช่องนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยนะครับทำให้โดน special แรงขึ้นนะ เราก็ใช้ตัวนี้เป็นตัว debuff คู่นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น pattern การเดินนะครับ อ่า ที่ควักถอยมาก่อนเลย ตัวแท้งนะครับ force guard แล้วก็นับช่องไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อ่า แท้งสองตัว หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ อ่าวางให้ห่างๆไว้ประมาณอย่างนี้นะครับ มันจะได้ไม่โดน ท่าหมู่นะครับ โอเค ตัวนี้หลบไปเลยไม่ได้ใช้นะ อ่ามาดูทีมสองบ้างนะครับ ทีมสองก็ต้องสู้กับ ไซโคกันดั้มนะครับ อันนี้ผมให้คนขับเป็นเซซึนะไปนะ เพราะว่าไซโคมันชอบวิ่งมาชนนะครับ ช่วงแรกนี่เราจะได้ ใช้ Beam Saber ไล่ตีมัน อ่าตัวแท้งนะครับ ถอยมาสี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค แล้วก็ไซโคโรนะครับ ไซโคโรจะดีหน่อยก็คือ มันแทงได้ห้าช่องนะครับ แต่จริงๆใช้ตัวอื่นได้นะ จะเป็นไอ้นี่ก็ได้ อ่าซาคุทีคัตตอมนะครับ ของมาชูเมอร์นะ ตัวเขียวๆนะครับ จากภาคดับเบิลเซต้า หรือว่าจะเป็นวันวาโลตัวกิจกรรมตัวใหม่ก็พอได้นะ เพียงแต่ว่าช่องการวางนะครับ มันจะต้องวางต่างจากนี้นะ เพราะไม่งั้นจะโดนท่าหมู่นะครับ ตัวนี้จะใช้ง่ายหน่อย ทีนี้เซต้ากันดั้มนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแปะ debuff ลด def นะครับ อ่าผมขอแปลงร่างนะ มันจะได้เดินมาไกลขึ้นนะครับ มันต้องหนีให้พ้นระยะนะ เพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันจะยิงมันเดินมันจะเดินมาตรงนี้นะไซโคกันดั้มนะครับ แล้วก็มาถึงยิงถึงสี่ช่อง ถ้ามาถึงช่องนี้จะหลุดนะครับ อ่าส่วนตรงนี้ ตัวคิวเบเล่นะครับ ไม่ต้องทำอะไร burst แล้วก็เปิด boost range นะครับ ยิงฟรีได้หนึ่งรอบ โอเค ไม่ต้องเดินไปไหนนะ อ่าเสร็จปุ๊บก็รอเคาน์เตอร์บอสนะครับ อ่าเริ่มจากตรงนี้ก่อน นะ ให้ดีโอรับก่อน อีกทีนึงนะครับ คราวนี้ก็ให้ไซโคกันดั้มนะครับ รับอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ต้องมีคนขับแท้งสองรอบนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอก เดี๋ยวมันจะต้องชนบิ๊กแซมอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนด้านล่างนี่นะครับ จริงๆอ่ะไซโคโรยังไม่ต้องแทงนะ เราใช้ ควีมันท่าของโยนาแทงสองทีเลยก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมดูท่าของคิวเบเล่ให้เป็นไซโคเบเชอร์นะ เพื่อให้โดน special นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ใช้ Full Armor Double Zeta นะ ถ้าเปลี่ยนตัวนะครับ ต้องเปลี่ยนอาวุธตามนะ เปลี่ยนตัว debuff ตามนะครับ ถ้าอย่าง ไปใช้ฮายากุชิกินะครับ หรือแคสวาวมันจะเป็นอาวุธอีกอย่างหนึ่ง อันนั้นจะต้องใช้ตัว เซต้ามา มายืนตรงช่องนี้ ช่องคิวเบเล่ แล้วก็ด้านล่างต้องใช้เป็นซีอองแทนนะครับ มันจะสลับกัน โอเค อันนี้ก็ประมาณนี้นะ สวนไป อีกทีนึงนะครับ นี่นะ เราจะไม่โดนท่า map นะครับ อันนี้ก็ให้โยนานะครับควีมันท่าแทงอีกรอบก็ได้ มันไม่ตายหรอกนะครับ อ่าบิ๊กแซมจะเดินสองทีมาจนถึงตรงนี้นะครับทีนี้เราก็ให้ไซโคกันดั้มเราสละชีพไปเลยนะ แล้วก็สวนไปทีหนึ่งนะครับ อ่ามา turn ที่สองนะครับ เดี๋ยวไปเก็บไซโคข้างล่างก่อน อ่าเราใช้ไซโคโลนะครับจริงๆ turn ที่ turn แรกเนี่ยไม่ได้แทงไม่ต้องเปิด Force Guard ก็ได้นะ คนขับไม่จำเป็นต้องเป็นอามูโร ยู อาร์ นะครับสามารถใช้โอเดลได้นะ มีหลบร้อยก็พอนะครับเดี๋ยวเราก็ยิงไปที่ นี่นะครับ อ๋ออย่าลืม เบิร์ดซูเลตต้าด้วยนะ อ่ะนี่ก็ทำ damage ได้อีก ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ อ่ะเสร็จปุ๊บนะครับทีนี้ เราก็ให้ ควีนมันท่านะครับอันนี้เติมเลือดนะ แล้วก็เข้ามาตีนะครับ ตีอีกทีหนึ่งได้อีก ห้าหมื่น นะครับโดนสวนไม่ตายนะ
やらせるか。
อ่าทีนี้ก็มาที่เซต้านะครับแปลงร่างกลับมาเป็นหุ่นเหมือนเดิมแล้วก็มายิงตรงนี้นะครับ ได้อีก เก้าพัน ผมกำลังดูอยู่ว่าถ้าเข้าไปประชิดเลย มันไม่ถึงมันติด <laughs> โอเค อ่าประมาณนี้นะครับยิงไปก่อน
動きが見える。
แล้วก็เอา Full Armor Double Zeta นะครับขยับมา เนี่ยถ้าเรายิงไปปุ๊บนะครับ มันจะติดไอ้นี่พอดีนะติดบล็อกพอดีนะครับ เห็นป่ะ นะครับ อ่ามาติดบล็อกเนี่ย เราก็ยิงไปนะครับไม่เป็นไร แล้วก็ คิวเบเล่นะครับ คิวเบเล่ขยับมาสามช่องนะครับ ก็จะตายพอดี อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็คิวเบเล่เราจะขยับขึ้นมานิดนึงอ่าทีนี้มาดูด้านนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราค่อยขยับคิวเบเล่นะ เปิด Force Guard ของจิควักก่อนนะครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้นะแล้วตีควีนมันท่านะครับ แล้วเดี๋ยวรอเคาน์เตอร์ รอเคาน์เตอร์ไอตัว บิ๊กแซมอีกทีนะครับอันนี้เราก็ standby ไว้เลย ตัวนี้นะครับ อ่าตรงนี้เราต้องคำนวณช่องนะ เพราะว่าเดี๋ยวบอสมันจะมายืนตรงนี้นะครับ ติดกับจิกควักแล้วก็ต้องนับช่อง มันจะยิงท่าหมู่ได้สี่ช่องนะต้องนับจากช่องนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ อ่าทีนี้เราก็ต้องดูช่องให้มันพ้นนะครับ เนี่ยเราก็ต้องหนีไม้พ้นๆก่อน นะครับ นี่หนึ่ง มาอยู่ช่องนี้ใช่ไหมหนึ่งสอง สามสี่ห้าห้าช่องคือพ้นนะครับ อ่าหนีมาให้พ้นทุกตัวนะ หนีมาก่อนนะครับยังไม่ต้องรีบนะ นี่หนีมา ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรอมาแทง ประมาณช่องนี้นะครับ เนี่ยก็จะพ้นห้าช่องนะ ไม่งั้นจะโดนท่าหมู่นะครับ แล้วก็คิวเบเล่นะครับตัวนี้ ก็เอามายืนไว้แถวแถว ข้างๆดีโอนี่ก็ได้ก็ไม่โดนแล้วนะครับ โอเค อ่าตรงนี้ก็ เปิดหลบไว้แล้วทีหนึ่งนะครับส่วนได้ทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวอีกทีหนึ่งให้ตัวแทงรับ damage นะครับ อ่ามันจะขยับหนีนิดนึงช่างมันนะไม่เป็นไร ตัวแทงรับ damage ไปนะครับ โอเคเรียบร้อยนะ เธอสุดท้ายนะครับ อ่าทีนี้เราก็เข้าไปเลยนะ เข้าไปจัดการนะครับเริ่มจากเลกันดั้มก่อน burst นะครับ อ่ะแล้วก็มา ยิง debuff ไปทีหนึ่ง อ่าต่อด้วย ตัวนี้นะครับ คิวเบเล่นะคิวเบเล่ ถ้าเราเข้าไปยิงเลยมันจะตายนะเพราะฉะนั้นเราจะยืนเฉยๆนะครับ รอช่วยกัน support นะ อ่าต่อไปนะครับ มาที่ ตัวนี้บ้างนะครับตรงนี้ ขอเป็นคนขับที่มีหลบร้อยนะครับ เพราะว่าเราใช้แค่ช็อตสุดท้ายนี่แหละนะครับ อันนี้เราก็เข้าไป ยิงนะ เนี่ยแล้วก็ให้ตัว support ช่วยกันตีนะครับ อันนี้ จี ที ไม่ได้อัพอาวุธอะไรมานะ อ่าเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะเหลือเลือดอยู่ สี่หมื่น นะครับ คือเราจะใช้ทั้ง Full Armor หรือว่าเซต้าหรือว่าจะใช้จีควักจบก็ได้นะ อย่างที่บอกมันใช้คนขับ ยู อาร์ ได้นะครับมันก็ง่ายแล้ว เนี่ยเราก็ใช้ตัว support ตีเข้าไปนะครับ เหลือๆนะ อันนี้เราก็จะผ่าน quest แรกนะครับที่ เขาให้ลงเฉพาะตัว Develop นะก็จะได้เพชรห้าร้อยนะครับ เนี่ยเคลียร์เรียบร้อยเห็นไหม โอเคเนี่ยเราก็ได้เพชรมาห้าร้อยแล้วนะครับสำหรับ quest แรกนะ
日々の努力が実を結びましたね。
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ quest อื่นต่อนะครับอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ละกันหากใครที่ชอบนะครับและก็คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ